สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ติดตาม Voice of America ทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยออกอากาศภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำเช้าวันจันทร์ที่26กุมภาพันธ์2567ตามเวลาในประเทศไทยนะครับโดยวันนี้มีผมนพรัชชยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาพร่วมกันดำเนินรายการครับสำหรับาข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้เป็นจมินเนทันยาฮูเล็งรุกค,คืบเข้าราฟาขณะที่การเจราจาหยุดยิงยังดำเนินต่อไป โวลเยวิเลนสกี้ยังหวังให้รัสเซียยอมตกลงรับแผนสันติภาพยูเครนนิก้เฮลลี่ยันจะเดินหน้าสู้ทรัมป์ต่อไปเป็นตัวแทนพรรครีพับลิการลงเลือกตั้งประธานาธิบดีและอัลเพนไฮเมอร์เมาส์รางวัลใหญ่จากเวทีแซกอะวอสไปอีกชุดและเสริมข่าววันนี้ครับครบครอบสองปีสงครามยูเครนเคียบ,บจะยันรัสเซียไว้ได้นานแค่ไหนรวมทั้งรายงานนักวิจัยใช้ดาวเทียมและเลเซอร์ช่วยประเมินมวลหิมะจัดสรรงบ ทรัพยากรน้ำในพื้นที่ประสบภัยแลง้งติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก,กวิวเอทยกรุงวัวชิงตันครับ รเริ่มแรกต้องไปติดตามสถานการณ์ที่ฉนวนกาซากันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับครับนาะยกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวในวันอาทิตย์นะครับว่าตนกําลังผลักดันการดาเนินการตามแผนรุกคืบเข้าไปในเมืองลาฟาทางใต้ของฉนวนกาซาเพื่อกําจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นสากนะครับแม้ว่าความพยายามเจราจาแผนหยุดยิงรอบใหม่กําลังเดินหน้าอยู่ขณะที่ยังมีการสู้รอบอย่างหนักทั่วกาซา โดยผู้นำอิสราเอลกล่าวว่าตนจะเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้านการทำสงครามในสัปดาห์นี้เพื่ออนุมัติแผนปฏิบัติการในราฟานะครับในทันยาฮูระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการ Face The Nation ทางสถานีโทรทัศน์ C ี s ีอของสหรัฐว่าทันทีที่กองทัพอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการราฟาที่ซึ่งชาวปาเลสไตน์กว่า1ล้านคนลี้ภัยสงครามอยู่นั้นชัยชนะของอิสราเอลในกาซาก็จะมาถึงภายในไม่กี่สัปดาห์ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลกล่าวด้วยว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันจะได้ข้อสรุปจากการหารือรอบใหม่ที่กาตาร์หรือไม่นะครับและว่าหากอิสราเอลยอมรับข้อตกลงหยุดยิงขึ้นมาแผนการบุกราฟาจะถูกเลื่อนออกไปแต่ก็จะต้องเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับแต่หากเราไม่ยอมรับข้อตกลงเราก็จะเดินหน้าบุกราฟาต่อไปเช่นกันครับ ขาะเดียวกันนะครับเจคซอลลวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวกล่าวระหว่างร่วมรายการม t เ h อ p เพรสทางสถานีโทรทัศน์ NBC ว่าเนทันยาฮูยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดแผนการเกี่ยวกับการโจมตีราฟาและแผนการอพย,ยพชาวปาเลสไตน์ต่อกรุงวอชิงตันเลยครับซอลลเวนกล่าวว่า เรากำลังพูดถึงประชาชนกว่าล้านคนที่ถูกบีบให้หนีมาอยู่ในพื้นที่เล็กๆในกาซาเพราะปฏิบัติการทางทหารที่จุดอื่นๆและบอกได้ว่าดังนั้นเราจึงแสดงความชัดเจนแล้วว่าเราไม่เชื่อว่าควรมีการเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ในราฟาถ้ายังไม่มีแผนงานที่ทําได้จริงและมีความชัดเจนออกมาเพื่อปกป้องพลเรือนเหล่านั้นเพื่อพาพวกเขาไปยังที่ปลอดภัยและจัดหาอาหารเครื่องนุ่งห่มและที่พักให้กับพวกเขาและเราก็ยังไม่ได้เห็นงานที่ว่านี้เลย เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับอิสราเอลตกลงที่จะส่งทีมเจราจาเปียงกาตาเพื่อร่วมหาหรือเพิ่มเติมขณะที่กลุ่มฮามาสเปิดเผยว่าฝ่ายตนไม่ได้เข้าร่วมกับการพูดคุยครั้งล่าสุดนี้ที่มีสหรัฐอียิปต์และกาตาเป็นตัวกลางจัดขึ้นแต่ชี้ว่ารายละเอียดของข้อตกลงที่กําลังมีการหาหรือกันอยู่นี้ดูจะตรงกับเงื่อนไขความต้องการส่วนใหญ่ที่ทางกลุ่มเสนอไปครับ เจ้านที่อาวุโสร,รัฐบาลอียิปต์รายหนึ่งเปิดเผยเมวันเสาร์ด้วยว่าร่างข้ตอตกลงยุดยิงรอบใหม่นี้มีการเสนอให้ฮามาสปล่อยตัวประการที่เป็นผู้หญิงและคนชาราจำนวน40คนจากทั้งหมดราว100คนที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ <c oughs> เพื่อแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์จำนวน300คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงผู้เยาว์และคนชาราที่อิสราเอลคุมขังไว้ นอกจากนั้นยังมีเงื่อนไขาการพักการสู้รบเป็นเวลา6สัปดาห์เพื่อเปิดทางให้รถบรรทุกนับร้อยคันสามารถนำส่งความช่วยเหลือด้านอาหารและด้านมนุษยธรรมต่างๆเข้าไปในกาซาได้ทุกวันโดยในระหว่างการหยุดพักรบนี้จะมีการเดินหน้าเจรจาการปล่อยตัวประกันเพิ่มเติมรวมทั้งเรื่องของภาวะหยุดยิงถาวรต่อไปด้วยครับคุณสมบัติครับไปทางยูเครนบ้างนะครับ ปร,ประธานาธิบดีวโรดิเมียเซเลนสกี้หวังที่จะเห็นการประชุมสุดยอดสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพหยิบยกวิสัยทัศน์ของยูเครนเกี่ยวกับการสิ้นสุดของสงครามที่เกิดจากการลุกรานของรัเสเซียที่ดำเนินมากว่า2ปีนะครับรวมทั้งการนำเสนอรายละเอียดจากฝ่ายตนให้ทางกลุงมอสโกพิจารณา,ปร,าประธานาธิบดีเซเลนสกี้พูดถึงประเด็นดังกล่าวขณะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่กรุงเคียฟในวันอาทิตย์ โดยบอกว่าตนหวังที่จะเห็นแผนสันนิภาพที่ว่านี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นภายในฤดูใบไม้ผลินะครับ อันดรียอมักหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำงานของเซเลนสกี้กล่าวด้วยว่ามีความน่าจะเป็นที่ยูเครนและบรรดาหุ้นส่วนประเทศต่างๆจะเชิญรัสเซียมาร่วมการประชุมสุดยอดในอนาคตเพื่อหารือการยุติการลุกรานของกรุงมอสโกภายใต้เงื่อนไขที่กรุงเคียบเสนอนะครับเยอรมักกล่าวในวันอาทิตย์ด้วยว่ายังอาจมีรูปการที่เราร่วมกันเชิญตัวแทนของสหพันธรัฐรัสเซียเพื่อมาร่วมฟังการนําเสนอแผนงานในเงื่อนไขที่ว่า ใครก็ตามที่เป็นตัวแทนของประเทศผู้ลุกรานในเวลานั้นมีความต้องการอย่างแท้จริงที่จะยุติสงครามนี้และนำพาสันติภาพกลับคืนมานะครับขณะเดียวกันประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ย้ำระหว่างการถแถลงข่าวนะครับว่าชัยชนะของยูเครนในสงครามต่อต้านการลุกรานของรัสเซียนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกพร้อมกล่าวเสริมว่า ตนรู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับโอกาสที่กรุงเคียฟจะได้รับขีปนาวุธพิสัยไกลาจากพันธมิตรและหุ้นส่วนต่างๆด้วยผู้นํำยูเครนกล่าวว่าตนเชื่อมั่นว่าสภาคงเกรสจะอนุมัติงบช่วยเหลือทางทหารและความช่วยเหลือทางการเงินก้อนใหม่ให้กรุงเคียฟนะครับแต่ก็ชี้ว่ายูเครนต้องการให้การตัดสินใจที่ว่านี้เกิดขึ้นภายใน1เดือน เซเลนสกี้เปิดเผยว่านับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานมีทหารยูเครนเสียชีวิตไปแล้ว31,000คนถือเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะครับแต่ผู้นํายูเครนก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขของทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากข้อมูลดังกล่าวจะเป็นตัวช่วยให้รัสเซียวางแผนรบได้นั่นเองครับครับขณะเดียวกันนะครับรัสเตมอูเมรอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนเปิดเผยในวันอาทิตย์ว่า ครึ่งหนึ่งของความช่วยเหลือทางทหารที่ชาติตะวันตกจะส่งให้ยูเครนจะมาถึงช้ากว่าที่สัญญาไว้ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นผลเสียต่อการวางแผนทางทหารของอยูเครนและน,นำมาซึ่งการสูญเสียชีวิตของเหล่าทหารได้ครับในช่วงเช้าวอาทิตย์อูเมรอฟและโอล็กซาเดอร์ซิริส,สกี้ผู้บัญชาการฐานบกยูเครนเดินสายเยี่ยมแนวหน้าของการรบ ในช่วงที่กองทัพยูเครนกาลังประสบปัญหาขาดแคลนอาวุธยุทปันธ์อย่างหนักท่ามกลางการโจมตีอย่างต่อเนื่องจากราัสเซียเข้ามายัางภูมิภาคทางตะวันออกของประเทศนะครับในเวลานี้นะครับงบช่วยเหลือมูลค่า6 1 0 0 0พล้านดอลลาร์ที่ประธานาธิบดีโจบไบเดนสัญญาจะมอบให้กรุงเคียบยังคงติดอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐขณะที่รัสเซียเดินหน้ายิงปืนใหญ่และส่งจรวดเข้าโจมตีพื้นที่ทางใต้และตะวันออกของยูเครนอย่างต่อเนื่องจนถึงวันอาทิตย์ โดยเจ้าหน้าที่ยูเครนเปิดเผยว่ามีพล,ลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย2คนและบาดเจ็บอีก8คนจากการโจมตีเข้าใส่เขตปกครองสปอริสเชียและเคอร์ซอนครับอย่างไรก็ดีนะครับเจคซัลเลเวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงประจำทเนทบข่าวระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ทางสถานีโทรทัศน์ NBC ในวันอาทิตย์ว่าตนมั่นใจว่ายูเครนจะเป็นผู้มีชัยในสงครามตราบใดก็ตามที่ยูเครนได้รับ อุปยุโทโธปกรณ์ที่ต้องการพร้อมเรียกร้องให้สมาชิกสภาผู้แทรัราัฎรเร่งผ่านร่างกฎหมายความช่วเหลือที่วุฒิสภาสหารัฐลงมติลุมัติส่งต่อมาให้แล้วด้วยครับ และสงครามยูเครนที่ดําเนินมาครบรอบ2ปีในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ยังเป็นสิ่งที่หลายคนจับตาดูเพราะว่าอนาคตของประเทศนี้ยังคงแขวนอยู่บนเส้นได้เนื่องจากการขาดแคลนทั้งกําลังพลและอาวุธยุโทโรธปรกรณ์ในการรับมือการรุกรานของรัเสเซียนะครับและประเด็นนี้มีรายละเอียดอย่างไรติดตามได้จากคุณทรงพุภพผลที่มีรายละเอียดของ AP มานําเสนอนะครับ ครับต้องบอกนะครับว่าในช่วงปีแรกของการรุกรานประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูเครนนะฮะกองทัพรัสเซียได้รับชัยชนะต่อเนื่องนะครับยึดพื้นที่ของยูเครนไปได้เกือบหนึ่งใน4เลยทีเดียวนะครับแต่หลังจากนั้นปีที่2ยูเครนก็เริ่มปฏิบัติการโต้กลับแล้วก็ยึดพื้นที่คืนมาได้บางส่วนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมาถึง ในขณะที่กําลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่3นะครับก็คือในสัปดาห์หน้าดูเหมือนยูเครนจะกลับมาเป็นฝ่ายถอยร่นอีกครั้งครับนุรัต์พร้อมกับปัญหาท้าทายทั้งในด้านกำลังพลอาวุธและกระสุนตลอดจนความช่วยเหลือต่างๆที่เคยหลั่งไหลเข้าไปก็เริ่มเหือดแห้ง นำไปสู่คําถามหลายประการต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ต่อสงครามยูเครนนะครับ,รบอันดับแรกที่จะพูดถึงนะคะนรับคุณนวรัตเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบันแนวรบด้านตะวันออกของยูเครนตึงเครียดอีกครั้งนะครับหลังจากที่รัสเซียได้รับชัยชนะในหลายพื้นที่ทําให้กองทัพยูยเครนเนี่ยต้องกลายเป็นฝ่ายถอยร่นประกอบกับทรัพยากรทางทหารที่ลดน้อยลงและการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของกองทัพเมื่อเร็วๆนี้ก็ยิ่งทําให้เกิดคําถามว่า ยูเครนจะสามารถกับรับ,รบมือกับรับเสเซียในระยะยาวได้อีกนานแค่ไหนนะครับ พลเอกริชาร์ดแบรนส์แห่งกองทัพอังกฤษบอกว่าจากสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายไหนชนะหรือแพ้และไม่มีฝ่ายไหนยอมถอดใจง่ายๆแม้ทั้งสองฝ่ายต่างประสบปัญหาขาดแคลนกำลังพลและก็อาวุธนะครับกองทัพยูเครนต้องบอกว่าประสบความยากลำบากหลังจากที่ทุ่มสรพพกำลังในปฏิบัติการโจมตีโต้กลับเมื่อช่วงฤดูร้อนปีที่แล้วแต่ไม่สามารถสร้างความก้าวหน้าครั้งใหญ่ได้นะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์ไปเน้นการตั้งรับเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แต่เมื่อวันที่17กุมภาพันธ์นะครับกองทัพรัสเซียยึดเมืองอัฟดานิสาได้จากการโจมตีทุกทิศทางถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของรัสเซียในรอบ6เดือนและก็เป็นสิ่งยืนยันนะครับว่าโมเมนตัมตอนนี้กําลังปรับไปกลับไปอยู่กับทางรัสเซียครั้งอย่างไรก็ตามยูเครนก็ประสบความสําเร็จจากการโจมตี ระยะไกลใส่กองบัญชาการกองทัพรัสเซียในทะเลดำนะครับใกล้กับแคว้นไคลเมียที่รัสเซียยึดครองไปทําลายเรือรบรัสเซียไปหลายลําแล้วก็ทําให้เรือหนึ่งใน3ของกองทัพเรือรัสเซียในทะเลดำใช้การไม่ได้นะครับทีนี้มาพูดถึงจํานวนผู้เสียชีวิตในรอบ2ปีที่ผ่านมาบ้างนะครับุนพรัตรัสเซียและยูเครนไม่ได้ออกมาเปิดเผยจํานวนผู้เสียชีวิตที่แน่นอนนะฮะแต่ที่ชัดเจนก็คือมีพลเมืองชาวยูเครนเสียชีวิตไปแล้ว หลายหมื่นคนและเมื่อปีที่แล้วรายงานวิเคราะห์เชิงสถิติกเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตในสงครามยูเครนที่จัดทำโดยสื่อเมเดียโซน่าและเมดูซ่าในรัเสเซียนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยทูบิงเกนในเยอรมนีบอกว่ามีชายชาวรัเสเซียเกือบห0,000ื่นคนที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนี้ไปแล้วนะครับครับขณะเดียวกันเรื่องของการขายแคลนทั้งกาลังพลและอาวุธของอยูเครนส่งผลต่อการสรุปจากนี้ยังไงบ้างครับครับก็ต้อง พูดถึงนะฮะว่าปัญหาขาดแคลนตอนนี้กําลังเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาหนักของยูเครนแล้วมีการพูดถึงว่าหากไม่มีกําลังเสริมเนี่ยแนวรับของยูเครนก็อาจจะเปราะบางแล้วก็อาจจะถูกรัสเซียโจมตีพังทลายได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่ารัสเซียเนี่ยระดมถล่มด้วยอาวุธอย่างหนักเพราะว่ารัสเซียมีอาวุธที่เหนือกว่านะครับตอนนี้ แล้วก็คาดว่าขณะนี้กองทัพยูเครนเนี่ยขาดแคลนกำลังพลโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ25%ในทุกกองพันธ์เลยทหารที่มีอยู่ส่วนใหญ่ก็เหนื่อยล้าแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการยกระดับการโจมตีของรัสเซยียด้วยผู้บัญชาการกองทัพยูเครนบอกนะครับว่าเวลานี้ไม่มีทหารพอสําหรับการขุดสนามเพราะหรือใช้บริการเชิงรุกอีกต่อไปดังนั้นเนี่ยจะต้องปรับมาใช้ยุทธศาสตร์ตั้งรับ เน้นรักษาชีวิตของทหารเอาไว้แทนแม้จะต้องยอมสูญเสียดินแดนบางส่วนก็ตามนะครับผู้นํากองทัพยูเครนบอกว่าจําเป็นต้องมีกําลังเสริมอีกประมาณ450,000-500,000ถ 5, 000, คนนะครับสำหรับการทําสงครามขั้นต่อไปซึ่งแน่นอนเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ว่าหากทําได้จริงนะคะคือได้มาอีกห้าแสนคนเนี่ยยูเครนก็ยังคงมีกําลังพลน้อยกว่ารัสเซียหลายเท่านะครับนพรัตน์ครับในส่วนของปัญหาขาดแคลนอาวุธและกระสุนกองทัพยูเครนใช้วิธีจํากัดจํานวนกระสุนที่ส่งไปยังแนวหน้าเพื่อรักษาคลังกระสุนสํารองเอาไว้ให้นานที่สุดน,นะครับเพื่อจะให้ได้ทําสงครามได้ได้นานได้ในระยะยาวขณะที่การขอความช่วยเหลือด้านอาวุธไปยังสหรัฐและสหภาพยุโรปก็ไม่ได้รับการตอบสนองตามที่มีการรับปากไว้นะครับ ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนบอกว่าเวลานี้ยูเครนขาดแคลนกระสุนเกือบทุกประเภทโดยเฉพาะกระสุนปืนใหญ่พิสัยไกลที่ใช้ทั้งในด้านการป้องกันทหารราบและโจมตีกองกําลังศัตรูนะครับพลเอกแบรอนอนแห่งกองทัพอังกฤษบอกว่ารัเสเซียได้สั่งเร่งผลิตกระสุนปืนใหญ่ได้ถึง5,000ลูกต่อวันนะครับซึ่งแม้ยูเครนจะ เร่งเพิ่มการผลิตกระสุนในประเทศเช่นกันแต่ก็ยังไม่สามารถตามรัสเซียได้ทันนะครับตอนนี้ครับทีนี้ประเด็น,นที่น่าสนใจคือถ้าชาติตะวันตกลดการให้ความช่วยเหลือจริงเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรตามมาบ้างครับครับแน่นอนนะฮะต้องมีผลกระทบมากมายเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนเพึ่งพาความช่วยเหลือด้านอาวุธจากพันธมิตรชาติตะวันตกและก็องค์กรระหว่างประเทศนะครับในการรับมือรัสเซียหากความช่วยเหลือที่ว่านี้หดหายไปนะครับครับแน่นอนอยูเครนจะไม่สามารถรับมือกับสงครามในระย,ยะยาวได้ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อประชาชนยูเครนที่ตกอยู่ในภาวะยากลําบากจากความขัดแย้งด้วยนะครับเมื่อต้นเดือนนะฮะยูเครนก็สามารถถอนหายใจได้บ้างพรพนพพราตเมื่อทางสาภาพยุโรปเนี่ยอนุม,มัติให้ขยายความช่วยเหลือมูลค่า54,000ล้านดอลลาร์ให้แก่ยูเครนแต่คราวนี้ความช่วยเหลือจาก EU ดังกล่าวเนี่ยเน้นไปทางด้านการฟื้นฟูประเทศเน้นไปทางด้านทางเศรษฐกิจแล้วก็การมนุษยธรรม แต่ว่าสิ่งที่ผู้นํายูเครนต้องการจริงๆคือมาตรการช่วยเหลือทางทหารนะครับจากสหรัฐมูลค่า60,000ล้านดอลลาร์ที่ตอนนี้ยังติดชะงักอยู่ในรัฐสภาอเมริกันนะครับ mm. ก็เป็นความช่วยเหลือที่จะนําไปซื้ออาวุธจากบริษัทอเมริกันเองแล้วก็การรับการฝึกฝนทางทหารและการสนับสนุนด้านข่าวกลองจากกองทัพ สหรัฐนั่นเองครับคุณนภันรครับขอบคุณมากครับคุณทรงโพน์ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับสถานการณ์การรบในยุโรปจะเป็นไปอย่างไรนะครับทุกท่านกําลังติดตามรายการข่าวสดสายตวงจากวีทยไทยกรุงวอชิงตันะครับยังมีประเด็นข่าวสารอื่นๆน่าสนใจรออยู่ครับครับมาติดตามสถานการณ์การเมืองในสหรัฐกันบ้างครับนิกกี้เฮลี่คู่แข่งหนึ่งเดียวของอดีตประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์นะครับยืนยันว่าจะเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อเป็นตัวแทนพรรคพับลิกันในการลงชิงชัยตำแหน่งประธาน,นาธิบดีปลายปีนี้แม้ว่าเธอเพิ่งจะประชาชัยอีกครั้งในการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐเซาท์แคโรไลนาซึ่งเป็นบ้านเกิดแล้วก็ถิ่นเก่าของเธอเองนะครับตามรายงานของสำนักข่าวเอครับในการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐเซาท์แคโรไลนาันเสาร์นะครับทรัมป์เป็นฝ่ายมีชัยอีกครั้งหลังเอาชนะเฮลี่ที่รัฐไอโอวานิวแฮมเชอร์เนวาดาและหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐไปได้นะครับ ทรัมป์ประกาศหลังการทราบผลการเลือกตั้งล่าสุดว่าตน ไม่เคยเห็นพรรคริพับลิกันมีความสามาัคคีม,มากเหมือนกับในเวลานี้มาก่อนเลยนะครับแต่ว่าแม้เฮลี่จะเผชิญกับแรงกดดันมากขึ้นให้ยอมแพ้นะครับจากโอกาสที่เหลือไม่มากในการพลิกกลับมาเป็นตัวแทนพรรคในการลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีวันที่5พฤศจิกายนนี้เฮลี่ก็ยืนยันกับผู้สับสนุนในวันเสาร์นะครับว่าผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดไม่ใช่บทจบของเราและบอกว่าเราจะสู้ต่อไปเพื่ออ,อเมริกาและเราจะไม่หยุดจนกว่าอเมริกาจะได้ชัยเฮลี่ก็เดินทาง ต่อไปยังรัฐมิชิแกนนะครับเป็นเวทีการเลือกตั้งขั้นต้นถัดไปในวันอังคารนี้นะครับในส่วนความเห็นจากหลายๆฝ่ายนะครับอย่างเช่นฮา a ซาฮัชชินเซนอดีตผู้ว่าการรัฐอาร์คันซอซึ่งถอนตัวจากการลงชิงเป็นตัวแทนพรรคริพับลิกันไปก่อนหน้านี้กล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์ในรายการ State of the Union ทางสารีข่าว CNN ว่าตนคิดว่าเฮลี่ควรสู้ต่อไปเพราะเธอได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วในรัฐเซาท์แคโรไลนา ตัวอดีตทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติรายนี้ก็ประกาศจะเดินหน้าสู้ศึกต่อไปอย่างน้อยจนถึงวันที่5มีนาคมซึ่งรู้จักกันในชื่อซ u เปอร์ทิวสเตนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานเกี่ยวกับสายการการเมืองในสหรัฐอีนี้ต้องไปดูอีกที่หนึ่งใกล้บ้านเราบ้างนะครับเป็นใช่ครับไปที่การเมืองกัมพูชานะครับก็ทางพรรครัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาประกาศชัยชนะแบบถล่มทลายจากการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นะครับเป็นการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็หมายถึงการเปิดทางให้อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนกลับคืนสู่เวทีการเมืองอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากก้าวลงตําแหน่งผู้นําประเทศเมื่อปีที่แล้วเพื่อส่งไม้ต่อให้กับฮุนมาเน็ตผู้บุตรชายคนโตนะครับโดยหลังจากปิดหีบเลือกตั้งในวันอาทิตย์นะครับพรรประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ประกาศชัยชนะจากการกวาดที่นั่งวุฒิสมาชิกส่วนใหญ่ได้นะครับ ศกอีสานโคศกพักประชาชนกัมพูชาเปิดเผยว่าผลการนับคะแนนเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าพักซีพีชนะอย่างน้อย50ที่นั่งจากทั้งหมด58ที่นั่งและก็ชัดเจนแล้วว่าคุณเซนได้เป็นสววอด้วยนะครับ โคศกพักผู้นี้ยืนยันว่าในที่ประชุมสภาสูงที่คาดว่าจะมีขึ้นในเดือนเมษายนทางพักจะเสนอชื่อหุนเซนขึ้นเป็นประธานวุฒิสภาซึ่งเป็นตำแหน่งที่จะทำหน้าที่เสมือนประมุขแห่งรัฐได้นะครับหากกษัตริย์กัมพูชาเสด็จออกนอกประเทศ คาดกันว่าคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งแห่งชาติของกัมพูชาจะใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์กว่าจะประกาศผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับรายงานข่าวบอกด้วยว่าพักการเมือง4ี่พักซึ่งรวมถึงพรรค CPP ลงสนามชิงชัยการเลือกตั้งวุฒิสภาร,รัมพูชาในครั้งนี้นะครับโดย2ใน4เป็นพักฝ่ายค้านขนาดเล็กครับคุณนพับ ขยับไปดูเรื่องของรายงานเทคโนโลยีกันบ้างนะครับสำหรับผู้บริหารจัดการน้ำในภูมิภาคที่มีประสบปัญหาภัยแล้งนะครับการคาดการปริมาณน,น้ำที่มีใช้อย่างแม่นยำถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งและผู้สื่อข่าววิโอเอแมดดิบมีรายง,งานเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสำรวจระยะไกลเพื่อตรวจสอบปริมาณหิมะบนเทือกเขาโรก,กี้ของสหรัฐเพื่อใช้ในการจัดการบริหารทรัพยากรน้ำนะครับและคุณธัญพรสุนทรวงมีรายละเอียดมานำเสนอครับ ปริมาณหิมะที่ตกบนเทือกเขาโรก,กี้ในรัฐโคโลราโดลดลงอย่างรุนแรงในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาส่งผลให้ปริมาณน้ำสำหรับการยังชีพลดน้อยลงในพื้นที่แห้งแล้งค่ะ โนอามรอ์อดนักวิจัยห <And S 2> ิมะ <will be S 2> ที่สถาบันวิจัย Arctic and Alpine <people. S 2> แห่งมหาวิทยาลัยโคโลราโดกล่าวว่าทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐประชากร60ล้านคนต้องอาศัยน้ำจากหิมะที่ละลายและทั่วโลกก็มีประชากรมากกว่า1,000ล้านคนที่ต้องพึ่งพาน้ำจากแหล่งเดียวกันนี้ค่ะ ทั้งนี้โมลส t ใช้เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลเพื่อประเมินปริมาณน,น้ำที่จะสามารถใช้ได้เมื่อหิมะละลายลงและข้อมูลที่ประมวลออกมาจะนำเสนอผลที่หน้าจอคอมพิวเตอร์และแสดงให้เห็นความเข้มของแถบสีโดยแถบสีน้ำเงินเข้มจะแสดงถึงบริเวณที่มีปริมาณหิมะมากกว่าส่วนสีน้ำเงินที่อ่อนกว่าแสดงถึงปริมาณหิมะที่น้อยกว่าค่ะนอกจากนี้การใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม การสร้างแบบจำลองด้วยคอมพิวเตอร์และการสำรวจหิมะบนพื้นดินยังช่วยให้มลอตและทีมวิจัยของเขาสามารถพัฒนาความแม่นยำของการพยากรณ์การละลายของหิมะให้แม่นยำยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะทั้งนี้ข้อมูลที่มีการประมวลเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับผู้บริหารจัดการน้ำเพื่อใช้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับปริมาณน้ำและเวลาที่จะปล่อยน้ำออกจากเขื่อนค่ะ When y o u improve the accuracy o f the forecast, then you actually โมโรองศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยโคโลราโดกล่าวว่าเมื่อมีการพัฒนาความแม่นยำของการพยากรณ์ให้ดีขึ้นประสิทธิภาพในการจัดสรรน,น้ำก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็เปรียบเสมือนการนำน้ำที่สามารถใช้ได้เข้าสู่ระบบได้มากขึ้น นอกจากนี้แล้วนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำแผนที่หิมะจากเครื่องบินโดยเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นโดยองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาใช้ไลดาร์ซึ่งเป็นเครื่องสแกนเลเซอร์ประเภทหนึ่งในการวัดปริมาณหิมะบนพื้นผิวโลกค่ะจากนั้นหากใช้ความสูงของหิมะที่วัดได้ในฤดูร้อนแล้วลบออกจากความสูงของหิมะที่วัดได้ในฤดูหนาวก็จะทำให้สามารถวัดความตื้นลึกของหิมะได้โดยตรงด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามการวัดปริมาณหิมะด้วยตนเองในการใช้เครื่องมือในการวัดนั้นก็ยังคงให้ข้อมูลที่สำคัญอยู่นะคะเนื่องจากความหนาแน่นของน้ำแตกต่างกันอย่างมากในเนื้อหิมะแต่เพราะสถานที่ที่ทีมวิจัยสามารถเข้าถึงได้ยังคงจำกัดอยู่การเพิ่มข้อมูลการสำรวจระยะไกลเข้าไปจะช่วยให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันการที่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกระทบรูปแบบการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ที่มีการกำหนดไว้การคาดการปริมาณน้ำที่จะได้จากหิมะอย่างแม่นยำจึงมีความสำคัญมากขึ้นในการตอบสนองความต้องการของผู้คนจํานวนมากที่ต้องพึ่งพาน,น้ำจากหิมะที่ละลายลงค่ะธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ ขอบคุณครับคุณธัญพญรทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานชิ้นนี้และข่าวอื่นของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ viathai.com และ Follow เราที่ Facebook Instagram และ x v i ก t h a i หรือ Subscribe ที่ y t u t u v i ี t ไ a i รวมทั้งกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ YouTube v i a t h i i เอ,อ Spotify v i t h ท i นะครับ มาติดตามประเด็นข่าวบันเทิงกันบ้างครับแต่เป็นบ,บันเทิงที่อิงการเมืองหน่อยนะครับ,รบเป็นเรื่องของอิสราเอลครับขู่ว่าจะถอนตัวจากการแข่งขัน Eurovision Song Contest เป็นการแข่งขันร้องเพลงนานาชาตินะครับโดยเหตุผลว่าจะถอนตัวถ้าผู้จัดปฏิเสธไม่อยอมให้นักร้องตัวแทนประเทศใช้เนื้อร้องที่เตรียมมาด้วยผลว่า เนื้อหานั้นมีความเป็นการเมืองมากเกินไปครับโดยอีเดนโกลานเป็นตัวแทนอิสราเอลนะครับเตมเพลงที่มีชื่อว่า October Rain เข้าร่วมประกวดเวทีนี้ที่จัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่สวีเดนนะครับรายงานสื่อต่างระบุว่าเพลงดังกล่าวเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่แต่มีภาษาฮีบรูยอยู่บ้างมีการพูดถึงเหยื่อของการโจมตีโดยกลุ่มฮามาสวันที่7ตุลาคมเข้าใส่อิสราเอลที่ไม่ทันตั้งตัวจนมีผู้เสียชีวิตมากมายนะครับซึ่งถ้าหากเป็นเรื่องนั้นเ,เรื่องที่ว่านี่เป็นเรื่องจริงเนี่ยนักร้องสาวเชื้อสสาร สเตลวัยีคนนี้ก็ถือว่าทำผิดกฎของยูโรวิชันนะครับที่ห้ามไม่ให้มีการดึงเรื่องการเมืองมาใช้บนเวทีนี้ก็มีการระบุว่ายูโรบร o ด d c สติ้งยูเนียนนะครับซึ่งเป็นผู้จัดงานเนี่ยเปิดเผยว่าทีมงานกำลังอยู่ในการกระบวนการตรวจสอบเนื้อเพลงอยู่และยังไม่มีการตัดใจขั้นสุดท้ายออกมาทางผู้จัดงานนี้บอกด้วยว่าหากเนื้อเพลงนี้ขัดกฎจริงก็จะขอให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยส่งเพลงใหม่หรือไม่ก็เปลี่ยนเนื้อเข้ามา ในส่วนของอผู้ที่เป็นผู้ส่งเข้ามาจากอิสราเอลนะครับบอกว่าก็กําลังหายืมหาเรือร่องอยู่เหมือนกันแต่ยืนยันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนเพลงเป็นอันขาดก็เหมือนเป็นคำขู่ว่าถ้าไม่ให้ร้องก็จะไม่ร้องนะครับครับผมอีกเรื่องนะฮะซึ่งเป็นเรื่องของการประกาศรางวัลภาพยนตร์นะฮะซึ่งคราวนี้เป็นเวที SAC Awards นะครับ ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ Oppenheimer เดินหน้ากว่ารางวัลใหญ่ะะจากเวที Screen Actor Guild หรือว่า SAC Awards ครั้งล่าสุดไปนะครับหลังผง,งาดที่เป็นผู้ชนะแตงหนึ่งหลายเวทีก่อนหน้านี้นะครับ,รบหลือเวลาอีกไม่นานก่อนที่จะมีการประกาศผลรางวัลอสการ์นะครับและหลายคนก็เชื่อมั่นว่า o p p n n h i m m r r จะเป็นผู้คว้ารางวัลสำคัญในเวทีออสการ์หลังจากที่ได้รับการเสนอเข้าชิงถึง13สาขาด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคิลเลียนเมอร์ฟีและโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับเพิ่งได้รางวัลนักแสดงนำและสมทบยอดเยี่ยมจากเวที s a ก Awards ไปนะครับในการประกาศเมื่อคืนวันนี้นะครับซึ่งเป็นการจัดงานครั้งแรกหลังสมาคมนักแสดงแห่งนี้ทำการหยุดงานนับเดือนเพื่อประท้วงสตูดิโอผู้ผลิตภาพยนตร์เมื่อปีที่แล้วมีการถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์ม Netflix นะครับมาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่ดำเนินมาหลายปี อย่างเช่นไม่มีโฆษณาขั้นนะฮะแล้วก็ผู้ร่วมรายการสามารถกล่าวสะบทคำหยาบได้ทั้งยังมีการตัดสลับไปดูการสัมภาษณ์ผู้ชนะที่หลังเวทีเป็นระยะนะครับ ที่ผ่านมาบางคนเชื่อว่าผลการประกาศจากเวทีนี้คือคำพยากรณ์ของผู้ที่จะชนะบนเวทีออสการ์แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับเพียงแต่ตัวเลขสถิตินั้นชี้ว่ามีโอกาสสูงมากที่ผู้ชนะจาก2เวทีนี้จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับคุณนภั์ครับนอกจากกรณีของออฟเพนไฮเมอร์แล้วประเด็นที่ทำให้ผู้ติดตามผลประกาศรางวัลแซกปีนี้ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือการที่ลิลลี่แกรสโตน ซึ่งเป็นนักแสดงหญิงเชื้อสายชนพื้นเมืองของอเมริกาได้รับรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากผลงานในภาพยนตร์เรื่อง killers of the flower moon นะครับโดยเอาชนะคู่แข่งฝีมือดีหลายคนรวมถึงเอมมาสโตนจาก p o ัวติงส์ด้วยนะครับทำกลางเสียงเชียร์และปรบมืออย่างกึกก้องจากเพื่อนร่วมวงการและก็ผู้เข้าร่วมงาน ในส่วนของเมอร์ฟี่และดาวนี่จูเนียที่ได้รับรางวัลจากเวทีลูกโลกทองคําและ b บลฟ a ตาอวอร์ดจากสาขาเดียวกันนี้มาแล้วหลายคนเชื่อนะครับว่าทั้ง2น่าจะเป็นผู้ชนะในเวทีออสการ์ได้ไม่ยากเช่นกันนะครับคุณนพพรัตน์คราวนี้อีกอันนึงนะฮะเรื่องของภาพยนตร์เช่นกันแต่เป็นอันดับภาพยนตร์ซึ่เรานําเสนอกันทุกสัปดาห์นะครับรบก็จะมาสรุปให้ฟังกันสั้นๆนะฮะอันดับหนึ่งก็ยังเป็นภาพยนตร์อัตาชีวประวัติของบ๊อบมารีนะครับ เรื่อง Bob m a r ดี้ One Love ยังคงเหนียวแน่นนะครับนำเงินเข้ากระเป๋าไปอีก13.5ล้านดอลลาร์นะครับอันดับ2บเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจากญี่ปุ่น Demon Slayer Kimetsu no Yaiba To The Hashira Training ชื่อยาวทีเดียวนะคร,ครเก็บเงินไป11.7ล้านดอลลาร์อันดับ3 Ordinary Angels นะครับ เก็บเงินไปที่6.5ล้านดอลลาร์อันดับ4มาดามเว็บนี่ถือว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำท่าจะเป็นหนังคว่ำนะครับเก็บเงินไปได้อีก6ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่2และอันดับ5เหนียวแน่นเหลือเกินสำหรับแอนิเมชัน m i เ r a t i o n เรื่องของนกอพยพนะครับเก็บเงินไปได้อีก3ล้านดอลลาร์ในอันดับที่5ครับครับก็ทั้งหมดนี้นะครับคือรายการข่าวสดสายตรงจาก v a ไทยในวันนี้นะครับผมนพพลชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คคุณระ,ระสวัสดีค,ค่ะคุณธีรัตมียังมีเวทีไหนรอ Open ฟนไฮเมออีกไหมคะออสการ์ครับเดือนมีนาคมนี้มีการประกาศถือว่าเวทีใหญ่สุดท้ายของของของฤดูกาลการประกาศรางวัลของที่นี่แล้วของทั่วโลกแล้วกันนะฮะเพราะว่าเวทีอื่นอื่นงานประกวดก็เราอาจจะไม่ค่อยรายงานเท่าไหร่แต่คนไทยจะรู้จักคือออสการ์คือแซกเมื่อวานนี่ก็คือว่ามาเงียบเเหมือนกันเพราะจัดปกติเขาจัดวันอาทิตย์กันเนาะวันนี้คือจัดวันเสาร์ ก็เรียกว่ากวาดรางวัลมาตั้งแต่ลูกโลกทองคำมาบาสต้ามาแซกอวอร์ดแล้วเดี๋ยวก็รอดูกันที่ออสการ์นะครับสำหรับออสเพนไฮเมอได้ชมลหรือยังครับคุณทียรัตน์เรื่องนี้ออสเพนไฮเมอยังไม่ได้ดูเลยคุณธนรัตน์เล่าให้ฟังหน่อยยังไม่ได้ชมเหมือนกันครับตอนเนี่ยลงก็ไปไม่ถึงลงครับตอนที่เขามาถ่ายใหม่จะเข้าจริงผมก็ไม่ไปไม่ถึงลงเหมือนกันครับคงต้องรอดูตอนมันกลับมาสตรีมมิ่งแล้วครับ อ๋อค่ะเราก็เป็นประเภทติดตามเขานะแต่ให้ไปน,นั่งดูไม่น่าไม่น่าจะได้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความสําเร็จมากมายทีเดียวใช่นนีคุณทรงพจน์คุณ,ณภาานภรัตที่ตามกันอยู่เนี่ยได้หลายเวทีมากใช่ครับทั้งในส่วนของตัวหนังเองนะฮะซึ่งก็ได้รับคํายกย่องชมเชยมากเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของนักสแสดงทั้งตัวเอกเคอร์รีเมอร์ฟี่เคอร์เรียนเมอร์ฟี Murphy, ่ Murphy, แล้วก็โรเบิร์ตดอนน่จูเนียจร์ดอนนูเนียนี่ก็ได้รับรางวัลไปเยอะเลยนะฮะ ก็ต้องติดตามดูแล้วก็คู่หูคู่ขวัญที่ออกฉายพร้อมกันแล้วก็เก็บเงินไปพร้อมกันบาร์บี้ปรากฏว่าเงียบนะพอถึงฤดูการแจกรางวัลเนี่ยกับกลายเป็นว่าบาร์บี้เนี่ยค่อนข้างเงียบทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็คาดหมายว่าจะตีคู่กันมาได้รับการเสนอชื่อกันแต่ว่าก็ฮะเขาไประเด็นแล้วฮะเพราะที่ออสการ์เนี่ยไม่ได้เข้าชิงทางผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนำหญิงซึ่งเป็นตัว ัวขายของเรื่องเหมือนกันแต่เขาก็ามีสปปริตเขาบอกเขาไม่เป็นไรก็หนังก็เข้าจริงหลายรางวัลอยู่ถึงว่าจะสู้ออเอาเพนไธเมอร์ไม่ได้ก็ต้องรอดูติดตามอีกไม่ถึงเดือนนะครับก็จะมีการประกาศรางวัลเอละค่ะใช่ใช่หนังที่มาคู่กันหายไปนะแต่ไม่เป็นไรติ <c oughs> ดตามกันต่อไปค่ะเวลาหมดแล้วขอบคุณเรื่องราวที่น่าสนใจมากจากงงพีโอเอนายเดรคุณทรงคดคุณนภร,รัตและทีมงานนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นีฉันจะกลับมาเจ็ดนาฬิกา30นาทีนะคะติดตามเรื่องการปราบรา